ทรงคุณค่า เพราะอะไรวะ เพราะอะไรวะ ตกรอบสุดๆว่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ เหนื่อยไหมแม่วันนี้ เหนื่อย ยุติบทบาทนางงาม ใช่ จบบทบาทนางงามแล้วค่ะ Move on Move on สุดๆ แขวนส้นสูงเลย แม่ทำดีที่สุดแล้วเลิศ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เลิศ กูสัตว์ใส่เครื่องรางเนี่ยเห็นไหมอินโต ปาดปากยิ่งกว่า3 รอบเมื่อเช้า โอ้โห สุดๆ ตุ๊บเวอร์ ตอนนี้อยู่ต้มยำปลาดุกมาก อยู่ต้มยำปลาดุกสุดๆ เขาเอาตลกแม่สวย พอวันนี้ทุกคนการันตีกันหมดเลยว่ากูสวยกูงง พอทุกคนบอกว่ากูหน้าอูดหน้าเหี้ย พอวันนี้ทุกคนการันตีหมดเลยว่ากูคือคนสวยกูงงว่ะ สรุปกูคือคนสวยหรือกูคนหน้าเหี้ยกูเริ่มงงตัวเองแล้ว สรุปกูคือคนสวยเหรอ แล้วช่อง 50,000 ก็ปลิวไปพร้อมกับตุ๊บ
Assalamualaikum.
อัสสลามุอะลัยกุม
Hello, where did you came from, bro?
I am from Thailand.
Oh, from Thailand. So what are you doing there?
What about again?
Do you find I had a friend, and I want to introduce to you.
What you wanna show me?
The,
Hi. Hello.
Are he handsome? Are he handsome?
No,
What's your name?
Yeah, him handsome, but you handsome more him.
What?
Ah, ngomong apa kamu?
Can you repeat your words?
Him very handsome, but him very handsome, but I like you. I like you. I don't like him.
I like you.
Oh, cie. You wanna show this? Come on.
Ulah, ulah, ulah.
Jangan, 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 jangan.
Can you show me your
Cok,
Can you show me your
Dia jantan aja.
Oh.
Gimana cara mengudahinya? Wabillahi taufik wal hidayah.
Oh, are you Miss
Miss
in
<laughs> Wow, Egypt.
Egypt?
Egypt maksudnya.
You from Egypt ya?
Heeh. Eh,
Mesir. Egypt.
Heeh, bener. Kok ada ototnya? Kak, kok
<laughs> Ada ototnya.
Kak, what is Jarjit this?
Oh my God, your friend color yellow, the shirt very handsome more. Wow, I love.
<laughs>
How I can say how I can stay over there because I want to be happy.
His brother. Brother, brother.
He's my brother.
Brother.
Really?
Their brother.
He very handsome. Yeah.
Heeh. Udahan ah aing ih.
Dia juga di warteg sih katanya.
<laughs>
Jaga jaga
Jaga warteg.
Jaga warteg.
Udah dipotong apa belum bercanda maksudnya gajinya. Oke, I want
Okay, I have to go eat. I have to go eat dinner. Maybe we have to talk next time. Okay.
Oke.
Oke.
Bye bye. Bye bye Mbak Edith.
See you later, everyone. Thank you so much.
Bye bye Mbak Edith. Thank you.
Anjing si Mel. <laughs> Si Mel.
ทุกคนขาต้มยำปลาดุกแล้วก็ส้มตำฝีมือพี่ก๊อฟเลิศ
ทำแบบราวๆแอนมีหยก MK เหลือเมื่อเช้า
อืมอร่อยว่ะ
ยำส้มตำได้ไหม
หรือว่าเพราะปลาร้าเขาดีใครตำก็อร่อย
ไม่เกี่ยว ของที่ร้านจะออกสูตรหวานหนูจำไม่หวาน
พี่ออยสวัสดีค่ะออยแม่ตุ๊บมาก อุ๊ยปลาดุกเลิศ
ออยอยากกินส้มตำ
แม่ตุ๊บลูก ตุ๊บแรงเวอร์ ตุ๊บแบบไม่กล้าฝันน่ะ แม่ไม่ได้ห่วงตัวลูกแม่เป็นคนสวย
บริบทมันไม่เหมาะกับแม่เวทีเนี้ย
อย่าใช้คำว่าห่วงสวยเลยแม่เป็นคนสวยเองอ่ะ กูเริ่มงงกับตัวเองแล้วสรุปกูเป็นคนสวยใช่ไหมวะ
สวยที่สวยไม่สุด ต้องบอกแบบนี้ ก็สวยในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้สวยปานแบบ เขาเรียกว่า ไม่ได้สวยปานโยชิปานลูกกอล์ฟกนกออนอะไรอย่างนั้น
เออ เลิศ สวยไม่สุดเลิศ
ลูกกอล์ฟอาจจะยังนะ
โอ้ยไม่เสียแรงที่หิวอร่อยว่ะ เชื่อปะ พอตุ๊บปุ๊บกลับเลยหมอภูกำลังเอาช่อดอกไม้ไปให้โอ้ย สุดท้ายหมอภูกำลังขับรถมาที่ร้านส้มตำเพื่อจะมอบช่อดอกไม้ให้เพชร เลิศว่ะ
เอาจริงๆนะเวทีเนี้ย คนที่เหมือนจะได้เหมือนจะเข้ารอบก็ไม่เข้านะแม่เนาะคนที่แบบว่า
เออเออ
energy แรงๆเลิศๆเลยอ่ะ ก็ไม่เข้า
ใช่หมอภูกำลังมานี่ลูก ตามเอาช่อดอกไม้มาให้แม่ที่บ้านที่ร้านส้มตำโอ้เอ็นดูเวอร์
จะไม่ได้ว่านะคะ ปีนี้นางงาม plus size ของ ACDC มาแรงทุกองค์ Energy ชุด แล้วที่ฉันแต่งไว้อะนางงาม plus size หมดเลยเขาเลิศ perfect หมด แต่เราต้องยอมค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเขาหินหินทั้งนั้น
ตอกแตกเข้าค่ะ
แต่
ทุกคนเพชรขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพชรต้องอัดคลิปขอบคุณหมอภูค่ะ